ฝ่ายเขมรเนี่ย ตอนนี้นะ แม้กระทั่งถึงนาทีที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย พวกเขาก็ยังโปรโมทอยู่ตลอดเวลา เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนเขมรของเขา ไม่ใช่พี่น้องผมนะครับ คนเขมรเชิญชวนคนเขมรครับ มาเที่ยวปราสาทตาเมียน แล้วก็ไปเคลมว่าเป็นวัดของเขมร แล้วก็มาเถอะปลอดภัย แล้วก็ไปบอกอะไรนะ ทางขึ้นแสนสะดวกอยู่ฝั่งเขา มีทางขึ้นเรียบร้อย แต่ไม่สามารถเอารถยนต์ขึ้นไปได้ คุณจะต้องเดินอีกเล็กน้อย จอดรถไว้จุดบริการแล้วก็เดินไปอีกเล็กน้อยนะ แล้วก็บอกไม่ต้องกลัว ทหารไทยอยู่นั่นน่ะ ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ แน่ ว่าไปนู่นอีก มันเป็นข้อตกลงนะ ที่ประเทศไทยใจดีกับเขมรเกินไป หารู้ไหมว่าเขมรมันจะเนรคุณนะ ปี 56 รัฐบาลใคร รัฐบาลปูหรือเปล่า อาปูไหม ถ้าเป็นรัฐบาลอาปู ก็มีข้อตกลงกันว่าไอ้ปราสาทตาเมียนเนี่ย แล้วก็กลุ่มปราสาทบายนต่างๆ เนี่ย ปราสาทที่สร้างขึ้นมาในสมัยศิลปะวัฒนธรรม สมัยชัยวรมันเนี่ยนะ สมัยราชอาณาจักรพระนครวัดเนี่ยนะ เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าอนุโลม อนุญาตให้ขึ้นมากราบไหว้สักการะอะไรทำนองนี้นะครับนะ ก็ให้ขึ้นมาได้ ประมาณนั้น แล้วก็ให้ทหารเพื่อความสบายใจ ทหารทั้งสองฝั่งสองฝ่ายไม่ว่าไทยหรือเขมร ถ้าจะอยู่ดูแลปราสาทเนี่ย ห้ามพกพาอาวุธ มีหน้าที่เพียงแต่มาคอยดูแลความสงบเรียบร้อย ให้ถอนกำลังเนี่ย ฝ่ายกำลังทหารเนี่ย ออกจาก ห่างจากตัวปราสาทเนี่ยนะครับ ไม่น้อยกว่า 200 เมตรนะ ก็ว่ากันไป เรื่องมันก็มาอย่างนั้นนะครับ ส่วนแล้วทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เขมรเขา มันเหมือนกับ มันมองได้หลายอย่างเนี่ย ตรงนี้แหละที่จะชวนคิดชวนวิเคราะห์กันเนี่ย อยู่ๆ ทำไมเขมรถึง เขาเรียกไง กร่าง ทำไมเขมรถึงมากร่างใส่ประเทศไทยได้ขนาดนี้ ทั้งๆ ที่ก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่ก่อนปี 2568 นะ ถอยไปจนถึง 2554 เนี่ย แทบจะไม่มีข่าวว่าเขมรเกเรเลย เงียบกริบ สงบเสงี่ยมนะ สงบเสงี่ยมเหลือเกิน เมาะๆ แมะๆ อย่างมากก็แอบหลบหนีเข้าเมืองมาทำมาหาแดก แอบมาเป็นขอทาน หรือแอบมาใช้แรงงาน มาสร้างกระท่อมสร้างอะไรให้ตำรวจ ตม. เราได้ไล่กวดไล่จับอยู่เป็นประจำ อันนั้นก็คือข่าวเกี่ยวกับเขมร แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่ส่งสัญญาณเรื่อง พูดกันตรงไปตรงมานะ ตั้งแต่นายทักษิณกลับมาถึงประเทศไทย นายทักษิณหายป่วยกลับไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วก็ฮุนเซน ฮุนเซนมาเยี่ยมทักษิณ พวกเราลำดับเหตุการณ์ก่อนนะ ฮุนเซนมาเยี่ยมทักษิณเป็นการส่วนตัว เสร็จแล้วทักษิณเดินสายปาฐกถาไปปราศรัยสักที่หนึ่ง ไปเขาเรียกว่ากล่าว กล่าวอะไรนะ ไปพูดในรายการ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรายการของมติชนหรือเปล่า หรือเนชั่นนะครับ ไปโชว์วิสัยทัศน์ แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องเกาะกูด การที่จะต้องเอาทรัพยากรใต้ดินเนี่ย ใต้ทะเลในอ่าวไทย ใต้เกาะกูดเนี่ย เอาขึ้นมา เอามาใช้นะ ในที่สุดแล้วเนี่ย ก็ไปพูดประโยคหนึ่งที่ว่า ผลประโยชน์ก๊าซแก๊สธรรมชาติ อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ใต้ทะเลแบ่งกัน 50-50 นั่นแหละครับ แล้วก็โดนสังคมไทยต่อต้าน ต่อต้านหมดเลยทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับ ไม่เอาไม่ให้ ไม่เอาไม่ให้ เกาะกูดเป็นของไทย ฝ่ายทหารนี่ก็ออกแอคชั่นเลย ทหารเรือนี่ไม่ยอมเลยละครับ ทหารเรือถึงขนาดตั้งกองเรือซ้อมรบเลย ซ้อมรบมันเกาะกูดนั่นแหละ รัฐมนตรีก็บอกอย่าไปซ้อมนะ อย่าไปซ้อมตรงนั้น มันละเอียดอ่อน เดี๋ยวเขมรจะตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่อยากให้ซ้อมรบตรงนั้น แต่ทหารเรือไม่ยอม และหลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นฝ่ายเขมรก็ดูจะลุกคืบ ฝ่ายเขมรก็เริ่มแล้ว เริ่มลุกคืบมาแล้วนะครับนะ มีการปลุกระดมทางการเมืองในฟากฝั่งเขมรเอง ฝ่ายค้านเขมรก็โจมตีรัฐบาลเขมร หาว่ารัฐบาลฮุนมาเน็ตเนี่ยขายชาติ โดยบอกว่าเอาเกาะกูด เสียเกาะกูดให้กับประเทศไทย ทั้งๆ ที่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ย เกาะกูดนะมันเป็นของไทยอยู่แล้ว มีบันทึกหลักฐานชัดเจน เป็นของไทยอยู่แล้ว แต่ด้วยความเป็นเขมรเจ้าเล่ห์ จึงมีการพยายามที่จะใช้หลักเขตบนบก ใช้หลักเขตบนบกนะครับ แล้วก็ไปอ้างอิง คือมันมั่วน่ะ มันบอกว่าหลักเขตบนบกเนี่ยมันใช้วัดพรมแดนบนบกใช่ไหม แต่มันบอกว่าในเมื่อเกาะกูดก็มีบก มันก็เอาหลักเขตของมัน สุดท้ายที่เจอเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดหลัก 72 ใช่ไหม หลัก 72 เนี่ย ยิงตรงไปใส่ยอดเขาบนเกาะกูด แล้วมันบอกว่าครึ่งหนึ่งของเกาะกูดเป็นของเขมรครับ เป็นของเขมรครับ หลังจากนั้นก็ โอ้โห ตีฟูประท้วงกันชิบหายวายป่วงอะทีเนี้ย ฝ่ายเขมรก็ไปปลุกปั่นกันเอง อันนี้เป็นเรื่องภายในเขมรก่อน ฝ่ายเขมรก็ ฝ่ายค้านเขมรก็เล่นงานฮุนมาเน็ต ฮุนมาเน็ตก็โต้ตอบ และหลังจากนั้นมันก็มาเกิดกระแสอะไรรู้ป่ะ เกิดกระแสเรื่องของบนบก เริ่มต้นจากไอ้นี่เลย ไอ้เรื่องปราสาทตาเมียนเลย ล่ำๆ กันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาปีที่แล้วเนี่ยนะครับ นะ พฤศจิกาธันวาปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่คาดไม่คิดว่ากุมภาพันธ์ปี 68 ครับ ขึ้นปีใหม่มา กุมภาพันธ์ปี 68 เนี่ย มันจะเกิดนายพล พลตรีเนียวงของเขมรใช่ไหม แม่ทัพน้อยภาคตะวันตกเขมร ก็พาคณะแม่บ้าน พาคณะแม่บ้านนะครับ ขึ้นมาเยี่ยมชม เที่ยวชมปราสาทพระวิหาร พร้อมกับมาร้องเพลงนะครับ มาร้องเพลงชาติ แล้วก็ทหารไทยเข้าไปห้ามไปปราม ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันใช่ไหม ก็มีปรากฏการณ์ว่านักการเมืองเขมรใช่ไหม สมาชิกสภาผู้แทนเขมรมาเยี่ยมชมปราสาทตาเมียน รองแม่ทัพบกเขมรมาเยี่ยมชม แล้วก็ผู้รัฐมนตรีกลาโหมเขมรมาเยี่ยมชม ตลอดแนวชายแดน ก็เกิดการเคลื่อนไหวทางการทหารอย่างมีนัยยะสำคัญ จนนำมาสู่การไปเผาศาลาตรีมุข ศาลาสันติภาพสามประเทศที่สามเหลี่ยมมรกต มีพระพุทธรูปของไทย ของลาว ของเขมรนะ ศาลานั้นสร้างมาตั้งแต่สมัยเมื่อครั้งพลเอกอิสรพงษ์ หนุนภักดี ท่านเป็นแม่ทัพบกนะ ผบ.ทบ. สร้างไว้เพื่อจะเป็นสถานที่ให้ทหารสามประเทศเนี่ยมาพบปะกัน เรียกว่าศาลาตรีมุขนะครับ แต่เอาจริงๆ จังๆ ก็คงไม่ได้ใช้งานอะไรหรอกนะครับนะ เพราะทหารฝ่ายลาวเขาไม่ได้มาวุ่นวายอะไรด้วยนะครับ ก็จะมีแต่ทหารไทยลาดตระเวนไป แล้วก็ไปนั่งพักนั่งรอ ทหารเขมรก็มานั่งพักนั่งรอ แต่เขมรบอกว่าไอ้ที่ตั้งศาลาตรงนี้ มันอยู่ในพื้นที่ฝ่ายประเทศเขมร เขมรเขาก็ไม่พอใจ ณ ตั้งแต่วันที่สร้างศาลาตรีมุข สามเหลี่ยมมรกต เขมรไม่พอใจอยู่แล้วนะครับ จนนำมาสู่ศาลาถูกเผาครับ พอศาลาถูกเผาปุ๊บขึ้นมาเนี่ย แล้วมาเสียทรงนะ ฝ่ายไทยเนี่ยมาเสียทรง โฆษกท่านก็มาบอกว่า มันไฟลามทุ่งมานะ ชาวบ้านเขาจุดไฟเผาสินค้าฝ่ายอุปกรณ์อะไรเขาน่ะนะ เทือกสวนไร่นา ไฟมันลุกลามมาไหม้ศาลา แล้วก็ถ้าเป็นไฟลุกอุบัติเหตุ พระพุทธรูปก็น่าจะอยู่ที่เกิดเหตุนะ ใช่ไหม พระพุทธรูปน่าจะดำเป็นตอตะโกนั่งอยู่ตรงนั้นครบสามองค์ แต่อันนี้พระพุทธรูปหายไป แล้วก็มีรายงานข่าวต่างๆ นานา มาออกมาบอกว่าเนี่ยพระพุทธรูปถูกทหารเขมรเอาไปเก็บไปไว้ ณ ที่ที่ตั้งทหารของเขมรหน่วยหนึ่งในฝั่งเขมรเลย แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าทางฝ่ายทหารลาวได้รับการติดต่อจากเขมรว่าอยากต้องการที่เอาพระพุทธรูปนี้คืนหรือไม่คืน ฝ่ายลาวก็ไม่โนสนโนแคร์นะ เพราะลาวเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วย ใช่ไหม ลาวเขาได้พื้นที่ไปค่อนข้างที่จะพอใจเขาอยู่ ตอนตรงสามเหลี่ยมมรกตนะ เป็นผลพวงมาจากการที่เวียดนามมาแทรกแซง เวียดนามเหมือนจะยกพื้นที่เนี่ยให้กับฝ่ายลาวมากกว่าเขมรนะครับ ส่วนฝ่ายไทยเราก็กันที่กันแนวไว้นู่นเลยนะ เราก็ไม่ ในเรื่องของการเสียเปรียบหรือไม่เสียเปรียบ เราไม่เสียนะครับ สามเหลี่ยมมรกตเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีปัญหากันอยู่ ต้องให้พูดคุยกันอยู่ เจรจากันอยู่นะครับ อ้าว ทีนี้มันก็มีเกิดปรากฏภาพว่าเขมรนะ เขมรเขาก็ปลุกระดมเขา เขาก็ปลุกระดมฝ่ายเขาด้วยการปล่อยคลิป ปล่อยคลิปต่างๆ คลิปที่เขมรมาทำแล้วก็เอาออกไปทำปฏิบัติการ IO คลิปอะไรครับ ตัดลวดหนาม เอาทหารเขมรมาตัดลวดหนาม ตัดไป นะ ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ มันไปตัดนะ คลิปล้มธงชาติ เก็บธงชาติประเทศไทยนะ มันก็ออกมาหลายๆ ออกคลิป แล้วโซเชียลมีเดียก็ตีฟู เสร็จแล้วหลังจากโซเชียลมีเดียตีฟูขึ้นมาปั๊บเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลเขมร ฝ่ายกองกำลังทหารเขมรก็เริ่มขยับ เริ่มขยับด้วยการโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ นานา เอาขนออกมาโชว์ไง ขนออกมาโชว์ให้สังคมได้เห็นว่านี่ไง เขมรก็มีใช้นะแก อะไรทำนองเนี้ยนะครับ เอาออกมาเยอะเชียวนะ แล้วก็ไทยเนี้ย ฝ่ายไทยเนี่ย เนื่องจากรัฐบาลไทยเราปลายปี ตั้งแต่พม่านะ ตั้งแต่ว้าแดงนะ รัฐบาลไทยนี่เสียทรงมาโดยตลอด ตั้งแต่กรณีว้าแดง ไทยก็เสียทรง รัฐบาลไทย ทหารไทยก็เสียทรง กองทัพภาคที่ 3 โดนด่าเละเทะเลย รัฐบาลโดนด่าเป็นหมูเป็นหมาเลยใช่ไหม เสร็จแล้วก็มาเรือประมงกับเรือรบ เรือรบพม่ายิงเรือประมงไทย จับคนเรือประมงไทยไปทั้งหมด 4 คนนะ แล้วก็ลูกเรืออีก 27 คน ป่านนี้ไม่รู้ชะตากรรมนะครับ ถูกศาลพม่าพิพากษาลงโทษติดคุกไปแล้ว รัฐบาลเราก็ถอยหลัง ถอยหลังแล้วก็มาเจอปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็มาทับถมด้วยปัญหาเกาะกูด เสร็จแล้วก็มาเจอสถานการณ์ต่างๆ นานานะครับ ในประเทศไทย รัฐบาลไทยก็เสียทรงมาโดยตลอดนะครับ ก็ในสภาวะที่รัฐบาลเราอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทูต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงชายแดน เราก็ถอยหลัง รัฐบาลถอยหลังนะ ถอยหลังมาทีละก้าว ทีละก้าว ฝ่ายเขมรก็เลยเห็นความอ่อนแอของรัฐบาลไทย ฝ่ายเขมรก็เลยยกระดับในการทำสงครามประสาทนะครับ ระดมมวลชนเข้ามาในปราสาทตาเมือนธม แล้วก็เหมือนกับส่งสัญญาณให้สำนักข่าวของฟากฝ่ายเขมรเนี่ย เล่นข่าวตีข่าวกันแบบสนุกสนานนะครับนะ ในกรณีของเหมือนกับเรียกร้องความคลั่งชาติฝ่ายเขมร ให้กลับมานิยม มาชื่นชมฝ่ายรัฐบาล รัฐบาลก็เข็นอาวุธยุทโธปกรณ์ฝ่ายเขมรออกมาโชว์ ออกมาซ้อมรบ ออกมาซ้อมยิง ฝ่ายสื่อสารมวลชนของเขมรเนี่ย ลงแทบทุกสำนักนะครับ คำมง ขแมร์ไทม์ เนชั่นเขมรเนี่ย อะไรพวกนี้ลงหมดนะครับ โซเชียลมีเดีย ชื่อเสียงคนดัง อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย เขาก็มาเล่นมาตีข่าวอันนี้กันหมดเลย ก็เป็นการว่าโชว์แสนยานุภาพทางกองทัพ ทีนี้แหละ ตั้งแต่เกิดการกระทบกระทั่งกับกรณีร้องเพลงชาติ ฝ่ายไทยเราเนี่ย กองทัพภาคที่ 2 ของไทยเราเห็นแล้วว่ามันจะเกิดปัญหาแบบกองทัพภาคที่ 3 กองทัพภาคที่ 2 ของประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะท่านแม่ทัพพูนสินนะฮะ ภาคกลางเนี่ย ท่านไม่ต้องการให้กองทัพเนี่ย ทหารเนี่ยถูกโจมตี เหมือนกับกรณีทางภาคที่ 3 เรื่องว้า ทีเนี้ยสิ่งที่กองทัพภาคที่ 2 ก็ทำก็คือ จัดการฝึกซ้อม ซ้อมรบ การตรวจเยี่ยม การเตรียมกำลัง การสาธิตการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ นานา ในส่วนของกองกำลังกองทัพภาคที่ 2 ก็มีการจัดซ้อมกัดโชว์